พี่อยากให้ส่งของกลับนะ
โอ้ยมีแต่คนมีแต่คนหัวเราะเลย
เดี๋ยวไปเตะขวดลีโอทิ้งนะ
<laughs>
ไม่ไม่รู้นะคือคือเห็นเขาอะไรนะ
อะไรอ่ะเห็นเขาอะไรอ่ะผม
เห็นเขาลงในนั้นน่ะ
ลงในไหน
อะไรลีโอเปิดโพสต์ไปคือพี่งงไม่ได้ติดตามเขานานไม่มีเวลาดู
เนี่ยคุณติ๊กเนี่ย
โอรัสกินสิง
เนี่ยเดี๋ยวพอจะโดนทัวร์ลงอีก
สามารถดูคาบสอนคุณได้ที่ไหนกัน
อึ้งเลยเมื่อกี้
ตารางสอนเลยโว้ ตามตารางสอนที่แล้วอ่ะ
โอ้โห สวยจังเลย <laughs> มอไหนเนี่ยมอไหน อุ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โห งามงาม
เฮ้ย
ผมไม่ได้ให้พูดนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ให้พูดนะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกเหอะยากอีกทีนี้
ก็ถ้าถ้าฟอร์ดเดินเข้าสวย
หูแดง
เป็นค่ะเป็นตัดสินไหม เป็น
หูแดงเลย
แต่ไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่อะไร
ฟอร์ดไม่ได้ให้พูดฟอร์ดไม่ได้
คือจริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะ
พี่ไม่ พี่ไม่มีเวลาดูดู TikTok นานแล้ว เพิ่งเห็นเมื่อคืน
กัดเอ้ยกัดเอ้ยกัดมานี่สบับ
มีปกใสไหมโบ
อัน
คุณเจนสวยสวย
มีปกใสไหม
เธอ
กกใสอะไรครับ
เธอถ่ายรูปให้พี่เป็นเหมือนคนใช้คุณเจนไม่ได้
ข้างหลังอ่ะฟอร์ดเอาปกใสให้หน่อย
นี่เนี่ยครับอยู่นู่น
คุณเจนต้องเดินประกวดก่อนเดี๋ยวพี่จะไปมอบสายสะพายให้
คุณเจนอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะครูหยีครับ
เขาเห็นแปดคนเลยนะเขา
ครูทาลิปเลย
ฮะ
ทาลิป
พอแล้วแค่นี้ก็ขายออกแล้ว
เอ้ย
พี่ได้กอดฟอร์ดคนก็อิจฉาแล้ว
<laughs>
แต่ถ้าฟอร์ดจบไปพี่กอดไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้ากอดอันนี้เป็นนิสิตใช่ไหมกอดได้
อ่า น่ารักขอบคุณครับผม
ไปแล้วปะ
ไปไหนครับ
ไปงาน
อ๋อ
ฟอร์ดบอกว่าให้พี่ไปเติมลิฟต์เจอพี่อายเลยนะ ปักซีดมากเหมือนเป็นพี่กบไป เจนจะไปยังไงรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่ค่ะเดินไปนี่นะ
ไปไปด้วยกันเดี๋ยวพี่จะไปงานพัสดุ
เดินโชว์ตัวสักรอบก่อน
ปะพี่เติมลิฟต์แป๊บนึงนะคะ
ได้เลยครับคนสวย
บอกไปด้วยไหม
ตื่นเต้นเลย ตลกเลย
พี่เจแต่ถ้ามันมีคำว่า X
ครูติ๊ก
เฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีห้องอย่างเงี้ย
ครูติ๊กไหนครูติ๊กเกิดเลยงานนี้ ผมไม่ได้ให้พูดนะ
ก็ไม่ต้องรวมก็ได้ อันเนี้ยเขียนไปว่าสิบเจ็ด ไหนอันนี้เหรอ
น้องฟอร์ดอยู่ที่ไหนใครก็รักคนดูชื่นใจลูก
อ๋อ อันนี้เหรอ งั้นก็รวมแค่นั้นแค่บอกร้อยไปไม่ได้
ขอบคุณครับ น้อง
อ๋ออันนี้วิชาของพี่แบบนี้ใช่ไหม ก็ตามนี้เลย ส่วนนี้ active หนูก็เขียน active เฉยๆจำนวนกี่คาบไม่ต้องเขียนห้อง
ยิ้มเก่งจัง
แล้วก็เขียน sport day ก็เขียนเพิ่มไป
ครูครูเขาหยอกใช่เออ เขาหยอกเล่น เกมไม่ค่อยเล่น TikTok ไง รอรอขอบคุณครับ
หน้าซีดไปไหมอะเติมแป้ง
พอดีแล้ว
หืม
แต่ปากแดงมาก
ครูกับพยาบาลต้องคู่กันทำไมครับ ยิ้มนี้โลกสดใสไปอีกนาน
ทำไมโบไม่ชอบที่ปากแดง
ห้ามแย่งกอดน้องนะ ระวังรถทัวร์ลงนะโอ้ยชินแล้วครับ
อ้าว
ชินแล้ว
ถึงขั้นชินออกเลยเหรอ
กินข้าวยังครับ
สวยแล้วเลิศเข้ากับดอกไม้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
ตราบใดอีกฝั่งยังไม่แต่ง เรายังมีสิทธิ์ตลอดค่ะโอ้ย
ขับรถไปไหมล่ะ
แล้วงานถึงกี่โมงครับคุณเจน
ขับไปเลยขับไปนะ
อยากกินน้ำปั่น
ค่ะ
คุณคุณเจน
ตอนพากันไป
เหมือนยาย่าเลยอ่ะ
เอ๊ะ พยายามเอาด้วย
ค่ะตอนตอนพากันไปขับรถพี่ไปให้หน่อยสิ
แล้ว แล้วเขาไปไหนกันหมดอ่ะคุณเจน
พากันซ้อนกันไปนะ
คุณเจนเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ครูหมดภาระ เขาออกไปข้างนอกแน่เลย
ไม่
ใช่ไหมฟอร์ดว่านะ
ถ้าพากันออกไปเอาขี่มอเตอร์ไซค์พี่ไปได้ไหม
จัมโบ้ขี่ไปนะ
จะเดินไปเหรอ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ข้างหลัง
ได้
ให้จัมโบ้ขี่ไปเลย ฟอร์ดไม่ค่อยฟอร์ดไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
เออก็ได้
มันปวดเท้าไงตอนกลับอะ ตอนเดินไป
เพื่อแบบ จะเอารถไปเจอไปรับเกย์หน่อย
วู
ไปไหนนะ
ไม่หาเกย์
จะเอา
ไปหาแฟนเขาไง
จะเอารองเท้าใส่ไป
น่ารัก โอ้ย ครูฟอร์ดตาเศร้าๆนะติดเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เดินไป
กำมาร่วน ร่วนดิ้น
มันกัดขาเหรอ
ตาเศร้าอะไรล่ะฟอร์ดนอนอิ่มจะตาย อย่าพาดพิงนะคะสงสารน้องฟอร์ดไม่ได้พูดเลยฟอร์ดไม่ได้พูดอะไรเลย สอนวิชาอะไรครับ สอนวิชาสุขศึกษาครับ so handsome
เด็กๆไปไหม เธอ ดอกไม้เธอร่วงแล้ว
thank you
ค่ะ
เธอไปเก็บดอกอันนั้นไป
ร้องไห้หรือเปล่าดูตาบวมใช่ครับร้องไห้
พี่เจแล้ว อี พี แอล ซี เหรอเอ้ย พี แอล จี
เขียนเขียนตามพี่ไปเลย
คอมเมนต์ไม่ดีผ่านเลยน้องฟอร์ดโอ้ยฟอร์
ชา
ซาค่ะ
ดผ่านแล้วครับฟอร์ด
ชาให้ครูพิทูลเหรอ
ไม่ซีเรียสแล้วครับ
พี่ยัง
ตากุ้งยิงไม่เป็น ครูตากุ้งยิงเกิดจากอะไร
ตากุ้งยิงเกิดจากการแอบไปดู ไม่ใช่เกิดจากฝุ่นนะคะไม่ใช่แอบไปดู
<laughs> อ่าเกิดจากฝุ่นอ่าถูก
อันนี้เป็นลักษณะของครูสุขต้องสอบได้ครูพละครูสุขต้องตอบ
<laughs> อ่าโอเค
แอบไปดูก็มีส่วน
กฎ กฎของลูกเสือมีกี่ข้ออาคุติก
สามข้อ
ข้อที่หนึ่ง
หนึ่งรักเธอ
เออ
สองรักเธอ
สาม โอเคจบกฎของลูกเสือรักเธอรักเธอรักเธอ เดินหน้าต่อไป สวัสดีครับผม ซออะไรนะ
อุ้ยเหมือนเยอะมากเลย
ซอมหาฟิล์มอืม
ยืมตังค์ไว้ทำตังค์
ครูติ๊กมาแต่ละมีคนบอกว่าครูติ๊กมาแต่ละทีตื่นเต้นเลย
ลูกสาวเลยนะคะ ลูกสาวแต่โสด
เออ
ลูกสาวโสดค่ะรับสมัคร
ครูติ๊กดังแล้วนะเนี่ยครูติ๊กเนี่ย
โอ้ย
ฟอร์ดเคยทำเลสิกมาหรือเปล่าใช่ครับทำเคยทำเลสิกมา แล้วมันก็แบบโดนแสงเยอะไม่ได้อะ
ขอตั้งไปไหม
ไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดตามไปครู ได้เดี๋ยวฟอร์ดจะไปถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปครูเจน เอาครูไปเก็บด่วน <laughs> จัมโบ้ เอาครูติ๊กไปเก็บด่วน เขามีคนเมนว่าครูติ๊กมาทีไรผวาเลย เสียวไง เสื้อที่ใส่ขายต่อไหมครับ ไม่ได้ขายนะครับตัวนี้ไม่ได้ขายต่อนะครับเป็นเสื้อของมหาวิทยาลัย เห็นน้องผู้หญิงเมื่อวานน่ารักดีน้องผู้หญิงเมื่อวาน คนไหนครับคนไหนเอ่ย วันนี้ทำกระทงกันใช่ไหมครับวันนี้ประกวดนางนพมาศครับที่โรงเรียน เดี๋ยวจะไปดูอยู่ครับแต่ว่า ให้เขาประกวดอะไรก่อนแล้วค่อยไป สวัสดีพันอู้พันเจ็ดเลยเหรอครับ ไม่ได้มาแถลงการอะไรเลยเนี่ย mini heart หน่อยอยาก cap ไว้ วันนี้มีแฟนหรือยังคะมีแล้วครับมีแล้ว นี่อยู่นี่ โอ้ยมานี่ดิ นี่ แฟน เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ เต้นเลยได้ไหมครับปกติดูแต่ในคลิป โอนมาก่อนเดี๋ยวจะเต้นให้ดู ค่าค่ายืนค่าเต้น ไปลอยกระทงกับใครครับไปกับเพื่อนครับอยู่แต่กับเพื่อนนี่แหละไม่มีแฟนหรอก ไม่ได้มีเร็วขนาดนั้น พูดดีหรอน่ารักมากเลยพูดสวยได้ไหมมานะห้อง <laughs> มานะห้องแล้วก็จานนี้จำเขามาแล้วครับ แล้วก็ จ่าโดย